การเยียวยาด้วยค่าเสียหายตามคำพิพากษาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่นก็คือการเยียวยา ตามกฎหมายอันหนึ่ง นะครับ แต่การเยียวยาทางด้านจิตใจนี่ก็เป็นส่วนสำคัญ คนที่กระทำความผิดต่อ ลูกชายเขาจนเสียชีวิตเนี่ย สมควรที่จะต้องได้รับโทษตามกฎหมายบ้านเมืองนะครับ อันนี้คือการเยียวยาทางด้านจิตใจด้วยนะครับ ในคำพิพากษาคดีนี้เนี่ยมีการชดใช้ค่าเสียหายแล้ว ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นคนที่กระทำความผิด สมควรที่กองทัพบกเนี่ยนะครับ จะไล่เบี้ยเรียกให้เขามารับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย ใครที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับคดีนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ควรกระทำนี่ก็คือการไล่เบี้ย เพราะว่ากฎหมายพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดเนี่ยเราจะไปฟ้องตัวบุคคลให้รับผิดไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ต้องฟ้องหน่วยงานของเขา ดังนั้นเมื่อหน่วยงานกองทัพบก มีคำพิพากษาให้ชดใช้ต้องไล่เบี้ยเอากับเจ้าตัวบุคคลเจ้าหน้าที่ทหารนั้นนะครับ ในส่วนคดีอาญาเนี่ย สำนวนสอบสวนของตำรวจนะครับ ถ้าเห็นว่ามีผู้ใดกระทำความผิดนะครับ เป็นความผิดต่อกฎหมายก็ต้องสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการ แล้วพนักงานอัยการก็ต้องพิจารณาพยานหลักฐาน ของตำรวจที่ส่งมา ถ้ามีพยานหลักฐานสำคัญที่ยังไม่เข้าสู่สำนวนเนี่ยสมควรที่จะต้องเข้าสู่สำนวนพนักงานอัยการมีอำนาจนะครับ มีอำนาจสั่งให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการมา คดีเนี้ยมันมีพยานหลักฐานที่เป็นพยานวัตถุสำคัญที่มีคุณค่าในเชิงการพิสูจน์ ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด เพราะว่าด่านที่เกิดเหตุคดีเนี้ยมีกล้องวงจรปิดถึง 9 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้การได้ถึง 6 ตัว แล้วก็จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่กล้องวงจรปิดสามารถส่องไปเห็นภาพได้ ดังนั้นข้อกล่าวอ้างของเจ้าที่ทหารที่ว่า ผู้ตายเนี่ยได้ใช้อาวุธมีดมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ หรือว่าต่อสู้เจ้าหน้าที่ แล้วไปหยิบระเบิดแล้ววิ่งหนีไปอย่างเงี้ย ข้อ ที่ยกขึ้นกล่าวอ้างอย่างนี้เป็นเรื่องที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารควรต้องเอามาพิสูจน์เปิดเผยความจริง พนักงานอัยการเนี่ยมีอำนาจที่จะเรียก นะครับพยานหลักฐานสำคัญเข้ามาสู่สำนวน แล้วก็สั่งสำนวนให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชนครับ ภาคเหนือก็มีภาคใต้ก็มีครับภาคอีสานก็มี คือผมคิดว่าการจะมอบอาวุธสงครามร้ายแรงให้กับเจ้าหน้าที่ระดับพลทหารอย่างเงี้ยหรือทหารเกณฑ์อย่างเงี้ย ผมว่าอาจจะยังไม่มีความเหมาะสม เราต้องเป็นเจ้าที่ที่มีความฝึกและความเข้าใจ พอสมควร ไม่ใช่เข้าใจเรื่องอาวุธนะแต่เข้าใจเรื่อง ประชาชนด้วยเข้าใจว่าเราอย่าใช้อำนาจอะไรที่มันเกินอำนาจเกินขอบเขตหรือรู้แก่อำนาจอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ เพราะว่าก่อนกรณีชัยภูมิป่าแสเนี่ย มีกรณีของนายอาเบชาวบ้านถูกเจ้าที่ทหารด่านลินหลวงด่านเดียวกันนั้นเนี่ยใช้อาวุธปืน M16 ยิงถึงแก่ความตายเหมือนกัน ที่ไร่ข้าวโพด เพียงระยะห่างไม่ถึงเดือนแล้วก็มาเกิดเหตุชัยภูมิ อันนี้เป็นเรื่องที่ ศาลก็มีคำพิพากษาเหมือนกันให้กองทัพบกชดใช้ค่าเสียหายดังนั้นกองทัพบกต้องไปพิจารณานะครับเรื่องการจะมอบอาวุธร้ายแรงให้กับเจ้าหน้าที่ระดับพลทหาร หรือเจ้าหน้าที่ที่เป็นระดับผู้บังคับบัญชาควบคุมกำกับดูแลดีเพียงพอหรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝาก ให้ช่วยกันพิจารณานะครับ